มือนี่มาในคลิปหาเล่นมาเล่นโกสุมมือนี่มาเบิ้ง นี่นางตามมา นี่เบิ้งผู้ใดนี่นานเอิ้นกลับบ้านน้ำได้อลูกไปนี่ โตบ้านเฮาบ่แม่นแม่นแล้ว นี่เบิ้ง เห็นบ่ นาน มานี่เออเบิ้งกล้องคุณ เบิ้งลิงนะครับ เบิ้งลิง สิไปเจสิไปสิไปเจรจาครับมึงลิงครับ โย โย ยัสกว่าโอ้โนเออ บ่ได้แล้วอย่า โยโย โยว้าอ้าปากทำไมโยไม่ต้องอ้าปาก พอแล้วอย่านะมึงอย่ากูรู้ทันนะเออบอกเมียมึงดิอย่า
ลูกไฟเอาไปไปซื้อ
มือนี่ มาทำไร โยโย่เออว้าอย่ามาเล่นแล้วเอ้าแอดกล้องมานี่ขอบคุณครับไปแล้วครับ